ผู้คลั่งไคล้โครงสร้างพื้นฐานระดับโลกคือจีน ผู้คลั่งไคล้โครงสร้างเหล้าซอสคือฮันเข่อ คุณภาพของเหล้าเป็นอย่างไร ให้ดูที่ขนาด ทำแบรนด์อย่างไร ให้เริ่มจากห่วงโซ่อุปทานกันก่อน จะตรวจสอบศักยภาพของโรงงานสุราอย่างไร ต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลจริง ข้อความและข้อมูลต่อไปนี้ ไม่ควรมีการขยายขนาด แก้ไข หรือการเสริมแต่งวรรณกรรมบนบรรจุภัณฑ์ เมื่อคนทั้งโลกชอบโมเดลธุรกิจแบบลดการถือครองสินทรัพย์ ฮันเข่อจินเฟิงเลือกที่จะใช้โมเดลธุรกิจแบบทุ่มการถือครองสินทรัพย์ เมื่อหลักการตลาดแพร่หลายไปทั่วโลก ฮันเข่อจินเฟิงเลือกแบบติดดินและหยั่งรากลึกลงในอุตสาหกรรม เมื่อธุรกิจของคุณตกต่ำ ต้องเปลี่ยนไปใช้เส้นทางใหม่ และเข้าสู่การบริโภคใหม่ๆ ความสำเร็จครั้งต่อไปของคุณต้องการฮีโร่อยู่เบื้องหลัง ในยุคที่เร่งรีบ การตลาดที่เกินจริง ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยฟองสบู่และโฆษณาชวนเชื่อ คุณจะมีสายตาเฉียบคมได้อย่างไร จะค้นพบแชมเปี้ยนที่ซ่อนอยู่ได้อย่างไร คุณภาพสินค้าน่าเชื่อถือ ยักษ์ใหญ่ด้านอุตสาหกรรม อันดับแรกดูขนาดและห่วงโซ่อุปทานก่อน การผลิตเหล้าไม่มีขนาด เหล้าส่วนผสมหลักไม่พอทำได้แค่ซื้อจากข้างนอกเท่านั้น หากเหล้าเก่าขาดตลาด คุณภาพสินค้าไม่มีอะไรมารับประกัน ฮันเข่อจินเฟิงรักษาคุณภาพเท่าชีวิต ประวัตินับร้อยปีโดดเด่นไม่เหมือนใคร เป็นเจ้าของโรงงานสุรารายใหญ่ 5 แห่ง สำนักงานใหญ่ 6 แห่ง ฐาน 10 แห่ง คลังสินค้าหลัก 3 แห่ง ห้องเก็บสุราฮันเข่อหลายพันแห่ง กระจายอยู่ใน 30 มณฑล พิพิธภัณฑ์ 9 แห่งตั้งอยู่ในเมืองสายที่ 1 และสายที่ 2 และมีศูนย์ออกแบบอุตสาหกรรมเป็นของตนเอง ฐานภาพยนตร์และโทรทัศน์ โรงงานผลิตกล่องกระดาษ สถาบันวิจัย ศูนย์วิจัยยุทธศาสตร์ ศูนย์อินเทอร์เน็ตของตนเอง แอป ฮันเข่อจินเฟิง ห่วงโซ่อุปทาน เขาคือฮีโร่ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณอีกครั้ง รากฐานที่มั่นคง ฮันเข่อจินเฟิง โรงงานหมายเลข 1 ตั้งอยู่ในพื้นที่การผลิตหลักริมแม่น้ำซื่อสุย เป็นโรงงานสหกรณ์การจัดหาและการตลาด แห่งเมืองเหมาไถและเมืองเหอหม่า ห้องใต้ดิน 54 แห่ง ปริมาณสำรองของเหล้าส่วนผสมหลักเกิน 8,500 กิโลลิตร ฮันเข่อจินเฟิง โรงงานหมายเลข 2 ตั้งอยู่ในศูนย์อุตสาหกรรมเหล้าชื่อดังเมืองเหมาไถ ติดกับไข่มุกบนแม่น้ำซื่อสุย อ่างเก็บน้ำต้าซาปา ห้องใต้ดิน 344 แห่ง กำลังการผลิตต้าฉืออิสระ 8,000 ตัน ปริมาณสำรองเหล้าส่วนผสมหลักเกิน 20,000 กิโลลิตร ฮันเข่อจินเฟิง โรงงานหมายเลข 3 ตั้งอยู่ที่สวนเหล้าชื่อดัง พื้นที่การผลิตหมักหมู่บ้านต้าสู้ การวางแผนห้องใต้ดิน 720 แห่ง กำลังการผลิตต้าฉืออิสระมากกว่า 15,000 ตัน ปริมาตรของห้องเก็บสุรา 10,000 กิโลลิตร ฮั่นเข่อจินเฟิง โรงงานหมายเลข 4 สถานที่เวิร์กช็อปการผลิตเหล้าซอสแห่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง การวางแผนห้องใต้ดิน 1,440 แห่ง กำลังการผลิตต้าฉืออิสระมากกว่า 12,000 ตัน ปริมาตรห้องเก็บสุรา 30,000 กิโลลิตร ฮั่นเข่อจินเฟิง โรงงานหมายเลข 5 นั่งชมวิวธรรมชาติริมแม่น้ำซื่อสุยที่สวยงามที่สุด การวางแผนห้องใต้ดิน 480 แห่ง กำลังการผลิตต้าฉืออิสระมากกว่า 8,000 ตัน ปริมาตรของห้องเก็บสุรา 20,000 กิโลลิตร เหตุใดโรงงานสุราทั้ง 5 แห่ง จึงมีพื้นที่การผลิตเหล้าส่วนผสมหลัก 10 แห่ง ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการพรรคเมืองเหรินหวย และรัฐบาลในเมือง ภายใต้การแนะนำของนโยบายการยกระดับอุตสาหกรรมของเมืองเหมาไถ ฮั่นเข่อจินเฟิงยึดคุณภาพและมาตรฐานที่สูงในตัวเอง การควบรวมกิจการ การรวมตัวใหม่ การรับช่วง การครอบครอง สถานประกอบการในการผลิตเหล้าซอสจำนวนมาก ขับเคลื่อนไปด้วยกัน พัฒนาไปด้วยกัน จนกระทั่งปี 2026 ฮั่นเข่อจินเฟิง อุตสาหกรรมสุราแสดงให้เห็น กำลังการผลิตเหล้าเอง 27,000 กิโลลิตร กำลังการผลิตต้าฉืออิสระมากกว่า 50,000 ตัน ปริมาณสำรองเหล้าส่วนผสมหลักของตนเองเกิน 60,000 กิโลลิตร เหล้าเก่าสำรองที่เป็นเจ้าของเองเกิน 0.5 ล้านกิโลลิตร ขนาดที่แท้จริงของมันเอง เป็นพื้นฐานของคุณภาพเหล้าซอสอโรมา สินค้าคุณภาพดี แบรนด์ใหม่ ไม่เพียงต้องการขนาดเท่านั้น แต่ยังต้องการฟังก์ชันครบครันอีกด้วย การจับคู่ตัวเอง การให้ข้อมูล ระบบห่วงโซ่อุปทานที่มีเทคโนโลยีสูง ฮั่นเข่อจินเฟิง ไม่เพียงแต่ในด้านการผลิตเหล้าเท่านั้น แต่ยังติดดินฝังรากอยู่ในอุตสาหกรรมอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นผู้คลั่งไคล้โครงสร้างพื้นฐานของห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด ครอบคลุมทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์อีกด้วย ฮั่นเข่อจินเฟิงมีโรงงานผลิตกล่องกระดาษด้วยตนเอง ตั้งอยู่ที่จุดบรรจบของแม่น้ำซื่อสุย และแม่น้ำแยงซีเจียง ไม่เพียงรับประกันความต้องการด้านบรรจุภัณฑ์ของเหล้าฮั่นเข่อเท่านั้น อีกทั้งยังเป็นผู้ให้บริการบรรจุภัณฑ์แก่สุรายี่ห้อดังหลายแห่ง เราพัฒนากล่องกระดาษลูกฟูกที่มี กล่องเปล่าคู่ที่รับน้ำหนักได้มากกว่า 1,000 กิโลกรัมทั่วทั้งอุตสาหกรรม ในปี 2021 ได้รับใบประกาศเกียรติคุณจาก Guinness World Records ศูนย์การออกแบบอุตสาหกรรมฮั่นเข่อ สำนักงานทั้งสองที่ในปักกิ่งและกวางโจว เป็นศูนย์การออกแบบเชิงอุตสาหกรรมที่เป็นของตนเอง แห่งเดียวในอุตสาหกรรมเหล้าขาว ที่มีการวิจัยและพัฒนาวัสดุป้องกันสิ่งแวดล้อม คาร์บอนต่ำอย่างสมบูรณ์ วิศวกรรมโครงสร้าง การออกแบบซิลูเอต ศักยภาพในการวิจัยวิธีการเรียนรู้ผ่านการมอง ในปี 2021 เป็นปีแห่งอุตสาหกรรมเหล้าขาวของจีน ได้รับรางวัลการออกแบบอุตสาหกรรมระดับโลก A-Design 2 รางวัล มีขนาดคุณภาพสินค้า ผลิตภัณฑ์ และบรรจุภัณฑ์ คุณยังขาดอะไรอีกหรือเปล่า นั่นก็คือคลังสินค้าและโลจิสติกส์อัจฉริยะที่ทันสมัย เพื่อตอบสนองความต้องการด้านคลังสินค้าและโลจิสติกส์ของลูกค้าประเภทต่างๆ และความต้องการที่เข้มงวดสำหรับจัดเก็บและขนส่งอัจฉริยะในยุคอินเทอร์เน็ต ฮันเคอร์จุนเฟิง ระบบคลังสินค้าและโลจิสติกส์ที่สร้างขึ้นเอง สร้างแบบอย่างให้อุตสาหกรรมเหล้าขาวสร้างคลังสินค้าทั่วประเทศ คลังสินค้าแห่งที่ 1 ของฮันเคอร์ตั้งอยู่ในเขตอ่าวกวางตงฮ่องกง มาเก๊าโกดังขนาดความจุ 10,000 ตารางเมตร เป็นศูนย์กระจายสินค้าอัจฉริยะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริม ผลิตภัณฑ์หลัก ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม และผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่ม คลังสินค้าแห่งที่ 2 ของฮันเคอร์ตั้งอยู่ในเส้นทางการจราจรหลักของที่ราบภาคกลาง ความจุ 15,000 ตารางเมตร เป็นฐานคลังสินค้าและโลจิสติกส์ของผลิตภัณฑ์หลักที่มี คลังสินค้าแห่งที่ 3 ฮันเคอร์ตั้งอยู่ในเขตใหม่เจิ้งตง ความจุ 20,000 ตารางเมตร เป็นฐานการขนส่งจำนวนมากของฮันเคอร์ คุณภาพของผลิตภัณฑ์คือความใส่ใจของผู้บริโภค แต่ผู้ประกอบการและนักลงทุนกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์คลังสินค้า โครงสร้างพื้นฐานการไหลของธุรกิจ คลังสินค้าและโลจิสติกส์ของฮันเคอร์เอง ไม่เพียงแต่ขนาดใหญ่ แต่ยังมีประสิทธิภาพสูงอีกด้วย ด้านการจัดจำหน่ายอัจฉริยะ ต้นทุนจัดเก็บและการขนส่ง ความสะอาดของบรรจุภัณฑ์ การควบคุมข้อมูล การตรวจสอบย้อนกลับ ก้าวไกลทั้งวงการอุตสาหกรรมทั้งหมด การผลิต บรรจุภัณฑ์ การจัดเก็บและขนส่ง การออกแบบ ครบถ้วนแล้ว คุณยังต้องการอะไรอีกไหม นั่นคือรูปแบบธุรกิจของเหล้าซอสใหม่ กลยุทธ์ในการออกแบบระบบวัฒนธรรม การจัดการการดำเนินงานและการศึกษาอบรม รวมถึงการสร้างข้อมูล ฮันเคอร์เตรียมให้คุณพร้อมแล้วเหมือนกัน กลยุทธ์ โมเดล วัฒนธรรม การให้คำปรึกษาด้านการศึกษา และข้อมูลห่วงโซ่อุปทานอัจฉริยะ ในยุคนี้ที่วิดีโอมาแทนที่ข้อความ และอินเทอร์เน็ตเข้ามาแทนที่สื่อ แน่นอนที่คุณสนใจว่าแบรนด์ของคุณจะมีชื่อเสียงแค่ไหน และช่องทางมาจากไหนฮันเคอร์มีการเตรียมตัวเรื่องนี้มานานแล้ว ในพื้นที่การผลิตและการถ่ายทำภาพยนตร์และโทรทัศน์ฮันเคอร์ทำครบทุกด้านเช่นกัน ในด้านการถ่ายทำและการผลิตภาพยนตร์โทรทัศน์ฮันเคอร์ยังเป็นผู้คลั่งไคล้โครงสร้างพื้นฐานที่หยั่งรากอย่างเต็มรูปแบบ ตั้งอยู่ในเขตอ่าวกวางตง ฮ่องกง มาเก๊า รวบรวมผู้มีความสามารถจำนวนมาก เช่นผู้กำกับ ตากล้อง ผู้ที่มีความสามารถด้านภาพยนตร์และโทรทัศน์ จากไอเดียสู่การเขียนบท ตั้งแต่การถ่ายทำไปจนถึงการผลิต ตั้งแต่ภาพยนตร์ไปจนถึงวิดีโอสั้น ห่วงโซ่อุปทาน การผลิตภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์แบบครบวงจร สถาบันวิจัยของฮันเคออยู่ที่กรุงปักกิ่ง เมืองจีหนาน และเมืองเหมาไถ มีองค์กรการสอนปฏิบัติและพัฒนาศักยภาพครู คุณคือผู้ที่เข้าสู่อุตสาหกรรมเหล้าซอส การศึกษาที่เปลี่ยนเส้นทางอุตสาหกรรมและการรับประกันความสามารถ ศูนย์วิจัยเชิงกลยุทธ์ฮันเคอตั้งอยู่ในลู่เจียจุ่ย ผู่ตง เซี่ยงไฮ้ รวบรวมกลยุทธ์ หมวดหมู่ การตลาด ผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสาร เป็นการเข้าสู่แบรนด์เหล้าซอสของคุณ เปลี่ยนแปลงและยกระดับองค์กร ผู้ให้บริการอัจฉริยะสำหรับการออกแบบใหม่ทางอุตสาหกรรม เมื่อทุกอย่างพร้อม คุณที่ได้รับพลังอย่างเต็มที่จากฮันเคอในไม่ช้าก็จะเข้าสู่เหล้าซอสจีน ที่ยิ่งใหญ่และเรียบง่าย เมื่อต้องใช้ความถี่สูงในเส้นทางใหญ่ สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการก็คือ ช่องทาง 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 ศูนย์อินเทอร์เน็ตซึ่งตั้งอยู่ในปักกิ่ง จะกลายเป็นที่ปรึกษาและหุ้นส่วนของคุณ ในด้าน CRM SaaS ข้อมูลขนาดใหญ่ การจัดทำข้อมูล ERP และ APP ห่วงโซ่อุปทานการหมักเหล้า ห่วงโซ่อุปทานการผลิต ห่วงโซ่อุปทานของวัฒนธรรม ห่วงโซ่อุปทานทางการศึกษา และห่วงโซ่อุปทานที่ชาญฉลาด ประกอบด้วยเมทริกซ์ห่วงโซ่อุปทานที่มีรากฐานมาจากอุตสาหกรรม ให้ฮันเคอจุนเฟิงกลายเป็นผู้คลั่งไคล้โครงสร้างพื้นฐาน ที่สมควรได้รับในอุตสาหกรรมเหล้าซอส ภายใต้เบื้องหลังของยุคใหม่ สามัญสำนึกมาจากความจริงที่หลากหลาย หากคุณปรารถนาเอนกายพิงต้นไม้ใหญ่รับลมเย็น ฮันเคอจุนเฟิงเป็นต้นไม้ที่เชื่อถือได้ของคุณ หากคุณเชื่อในม้าไร้หญ้ายามดึกมิอ้วนพี ฮันเคอจุนเฟิงเป็นอาวุธลับของคุณให้ชนะต่อการแข่งขัน หากคุณกระตือรือร้นในการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมให้ราบรื่น ฮันเคอจุนเฟิงคือคลังแสง ปั๊มน้ำมัน และสำนักงานใหญ่ด้านโลจิสติกส์ที่อยู่ข้างหลังคุณ ความกล้าที่จะเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐาน ฮันเคอจุนเฟิงมีความมั่นใจในยุคใหม่ เชื่อมั่นในการปฏิรูปและการเปิดประเทศ มีความแน่วแน่ในการฟื้นฟูจีน ฮันเคอจุนเฟิงใช้หลักอุตสาหกรรมเป็นความตั้งใจเดิม ใช้คุณภาพเป็นความเชื่อ เป็นผู้นำอุตสาหกรรมด้วยความสามารถและความแข็งแกร่ง ความเป็นมืออาชีพและความทุ่มเทเป็นรากฐาน เลือกโมเดลธุรกิจแบบทุ่มการถือครองสินทรัพย์ เลือกห่วงโซ่อุตสาหกรรมทั้งหมด เลือกความเชี่ยวชาญในธุรกิจที่ทำ เลือกเป็นฮีโร่ที่อยู่เบื้องหลังของคุณ และแชมเปี้ยนที่ซ่อนอยู่ รวมพลังเพื่อนรักนักดื่มทั่วประเทศเหล้าซอสกีกส์ต่อสู้ให้เต็มที่ไปกับความฝันอันยิ่งใหญ่ของจีน ให้ทั่วโลกตกหลุมรักในเหล้าซอสของจีน ให้ทั่วโลกได้เพลิดเพลินกับคุณภาพของจีน ฮันเคอจุนเฟิงชวนคุณก้าวไปด้วยกัน